วิธีค้นหาช่องสัญญาณหรือว่าการติดตั้งช่องของตัว Android TV Nano นะครับวันนี้ได้นำเสนอเป็นของตัว 32 นิ้วนะครับ ก่อนอื่นให้เราไปที่ตัว Input นะครับหากอยู่ที่หน้า Smart TV นะครับ ให้ใช้รีโมทเลื่อนขึ้นไปตำแหน่งที่เป็นของตัว Input นะครับเป็นลูกศรนะครับ Input หลังนั้นให้ทำการกด โอเค 1 ครั้งที่ตัว รีโมทคอนโทรลนะครับแล้วก็ให้เลือกเป็นตำแหน่งช่องแล้วก็กดโอเค 1 ครั้งนะครับ หลังจากกดโอเค 1 ครั้งนะครับให้เรามากดที่เป็นจุดขีด 3 ขีดบนของตัวรีโมทเพื่อเลือกของตัวรายการนะครับที่จะค้นหาช่องนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เลื่อนเคอร์เซอร์นะครับฝั่งขวามือไปที่ตัวฟันเฟืองหรือการตั้งค่า หลังจากนั้นให้ทำการ กดเป็นตำแหน่งช่องนะครับเลื่อนลงมาตำแหน่งช่องแล้วทำการกดโอเคที่ตัวรีโมท1ครั้งนะครับ แล้วก็ให้กดคำว่าช่องอีก 1 ครั้งนะครับข้างบนนะครับ หลังจากเราทำการกดช่องก็ให้ทำการกดการสแกนค้นหาช่องได้เลยนะครับ หลังนั้นทางตัวทีวีก็จะทำการค้นหาช่องสัญญาณโดยอัตโนมัตินะครับได้ช่องครบหรือช่องไม่ครบนั้นขึ้นกับอยู่ที่สถานที่นะครับหรือว่า สถานที่นั้นๆนะครับว่า โปร่งสัญญาณไหมหรือว่าเป็นจุดอับของสัญญาณหรือเปล่านะครับอันนั้นขึ้นอยู่กับพื้นที่นั้นๆนะครับว่าจะได้ช่องครบหรือไม่ครบนะครับแต่ในการหลักการจูนก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้นะครับอันนี้คือเป็นของตัว Android TV ของตัว Nano นะครับหลังจากเราได้รายการเสร็จสรรพนะครับก็ให้กดเป็นของตัว Input แล้วก็เลือกเป็น Source นะครับ กด Input แล้วก็เลือกเป็นคำว่าช่องนะครับกดโอเคหลังจากนั้นหน้าตาก็จะเข้าสู่สภาวะในของหน้าของตัวช่องทีวีปกตินะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะเลือกเป็นของตัว list รายการนะครับว่าตอนนี้มีช่องไหนที่เราจะข้ามช่องไปหรือว่าเป็นเลือกรายการให้กดโอเคที่รีโมทนะครับก็คือปุ่มตรงกลางนะครับสามารถเลือกได้ว่าเป็น ช่อง 1 2 3 หรือว่าเป็นช่องรายการต่างๆหลังจากถ้าเราเลือก ได้เสร็จสรรพก็สามารถที่จะกดโอเคแล้วก็สามารถดูช่องนั้นได้เลยนะครับโดยที่ทำการกดโอเค1ครั้งที่ตัวรีโมทนะครับก็จะเป็น list รายการขึ้นมานะครับ คลิปสั้นๆนะครับสำหรับการใช้งานของตัว Android TV Nano นะครับในการติดตั้งช่องทีวีนะครับขอบคุณที่ติดตามกันทุกคลิปนะครับทางช่องสอนใช้ง่ายจริงวันนี้เนี่ยทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพื่อ นำเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับในการใช้งานของตัวทีวีไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ